ทุกครับผมเจอวัดในป่านะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมเข้าไปหาของหน่อยละกันไหนดูซิว่าตรงนี้มีของอะไรอืมเฮ้ยธนูยิง อืมมีเหล็กด้วยครับ เฮ้ยเสียงอะไรอะทุกคนตรงนี้มีกล่องอยู่ด้วยครับทุกคนข้างในมีกล่องด้วยโอ้ยเอาเฮ้ยนานาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายแน่ตายแน่ เออ ตายแล้ว
เอาอะไรอะ
โอ้ย สะใจจังเลย
เฮ้ยนานาฆ่าพี่ทำไมอะฮัลโหล
โอ้ยตายแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ตายแล้ว
เฮ้ย ฆ่าทำไมโอ้โหมาเอาของดีๆนานาเฮ้ย
โอ้มีความสุขจริงๆวันนี้
เฮ้ยเอาของมา
มีความสุขจัง
เฮ้ยได้นานาเดี๋ยวเจอแน่แค่นั้นแค่นั้นนะนานา
โอ้ ย อืมเหมือนได้ยินเสียงอะไรวะทุกคนเออ
เฮ้ยโอ้โหเมินด้วยทุกคน
หูฝาดเนาะ หูฝาดเออ
โอ้โหได้
น่าจะหูฝาดนะคะวันนี้
ตอนนี้ครับทุกคนผม game mode หนึ่งเลยนะครับ game mode หนึ่งมาเพื่อแก้แค้นนานาโดยเฉพาะเลยนะครับทุกคนคือผมอะหาของอยู่ดีๆนานาก็มาตีผมอีกแกเออเดี๋ยวครั้งนี้นะครับผมจะแก้แค้นนานานะครับโดยการแปลงร่างเป็นนานานะแต่ว่านานาครั้งนี้เป็นนานายักษ์นะทุกคนเออนี่นานาเป็นซอมบี้ยักษ์นะทุกคนนี่มันเป็นอย่างนี้เห็นปะเห็นปะเดี๋ยวซูมออกให้ดูนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเราจะไปแก้แค้นนานาด้วยนานายักษ์กันนะทุกคนเอองงปะเฮ้ยครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก หนึ่งพัน ไลค์เลยนะครับทุกคน สองพัน ไลค์เลยก็ได้นะครับครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ไปดูนานาแก้แค้นกันเอ้ยไปดูผมแก้แค้นกันเลย
โอเคก็ฆ่าเขาอีกแล้วนะคะวันนี้ โอ้ย มีความสุขจริงๆเลยทุกครั้งที่ได้ฆ่านะคะรู้สึกแบบ
นี่นี่ทุกคนดูดูเขาพูด
เออรู้สึกว่าตัวเองแบบโครงการชนะ
ทุยเฮ้ย
นานาชนะทุกคน
creeper มา
เออนั่นแหละ <chuckles>
โอ้โห creeper มานี่เลยมามามาไหนๆก็มาแล้ว
โอเค มา
creeper
ก็ของในตัวเขาแบบไม่ว้าย
เฮ้ย <laughs>
creeper มาจากไหนวะ
อันนี้ creeper มานะครับทุกคนเออเมื่อกี้
เอ้า
creeper ไล่ตามนานาไม่ทัน
ตกใจหมดเลย
บังอาจนานา
เออกำลังพูดถึงของในตัวพี่นนท์เลยนะคะ
นี่
คือไม่มีอะไรเลยทุกคน
โอ้โหอีกแล้ว
กากมาก
โอ้โห
ดู ก็มีกระดูกด้วย
กาก นี่
ว้าย
วับงงละสิฮึบ
ว้าย
วับงงละฮึบ
อินวิวตกได้ไง โอ๊ยไปแล้วไม่อยู่ดีกว่าทุกคน
เฮ้ย เดี๋ยวเราแกล้งเล่นๆก่อนนะครับทุกคนเราเราค่อยเป็นนานายักษ์ทีหลังเดี๋ยวผมจะฆ่าปลาหมดเลย
เฮ้ยปลา เฮ้ยปลาน่ารักจังเลยเอาเอาชิบหายโอ้โห
ไม่ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห โอ้ย
อันนี้ปลาอะไรอ่ะปีรัญญาเหรอ
ทำไมปลายาอะไรอ่ะ
นี่มันปีรัญญาลงไปลงไปลงไปนี่
กลัวนะ ว้าย
โดนปลาปีรัญญากัดบ้าง
ชิบหายชิบหายชิบหาย ชิบหาย เร็ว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 
นี่มันปลาปีรัญญานะนานา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย บัก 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 บักเศร้าจังเลยทุกคน
มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นนานายักษ์เลยนะครับ
เฮ้ย
กินนมอันนี้ก่อน
ไปแหนนต่อเลยค่ะทุกคน
ปุ๊บแล้วก็เป็นนานายักษ์ไป โอ้ย
<gasps> เดี๋ยว ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> คนดูนี่ดิ
เฮ้ย <chuckles> เรากลัว
ทุกคนดูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว หน้าเหมือนกับ
หน้าเหมือนกับหน้าเหมือนกับอะไรครับ
เหมือนกันเลยนะ
อ่าฮะไม่นั่งให้นี่หว่า
แล้วก็เป็นสภาพชุดเก่าแล้วด้วยทุกคน
อันนี้ skin เก่านานาเหรออ๋ออันนี้
สวัสดี
skin เก่านานา
ตัวอะไรอ่ะเหมือนซอมบี้เลยอ่ะ
สวัสดี
แล้วก็ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
นี่ครับสวัสดี
สวัสดี โอ้โห นานา โอ้โห ชื่อนานาเหมือนเราด้วยเราชื่อนานาใช่ไหมเรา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 ก็ชื่อนานาเหมือนกัน
เมื่อ ใช่ครับใช่ครับ เมื่อกี้ไปอยู่ปีรัญญา ทำไม
ไม่รู้มีตัวอะไรผลักเราลงมาใช่เธอปะอ้าวงงว่ะไม่น่าใช่อ่ะ
พูดเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรครับ
พูดเรื่องไร
นี่แล้วสแปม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 
เออแต่เราจะโอ้ยใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นเฮ้ยแบนนะแบนสามร้อยวินะฝัดอ่ะไม่ดีไม่ดีไม่ชอบไม่ชอบ
โอ้ยแล้วยังไง
เฮ้ยเขาเป็นยักษ์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
หน้าตาเหมือนกันอ๋อเป็นยักษ์นี่เอง
สงสัยเปล่าทำไมเป็นยักษ์นี่ครับทุกคน
อ๋อ วิ เรามีเพื่อนเป็นยักษ์ด้วยเหรอแล้วก็เป็นฝาแฝดด้วยสงสัยเปล่าทำไมเป็นยักษ์เออสงสัยอ่ะโอ้โหบักบักนั่นเนี่ย
ฮึบ เพราะว่าเพราะว่าอะไรดีทุกคนแป๊บนึงคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนอันนี้ก่อนผมมีคำถามนะครับทุกคนทุกคนมีอะไรจะบอกนานาไหมครับว่าทำไมตัวนานาถึงเป็นยักษ์นี่คือเหตุผลนะครับทุกคนลองคอมเมนต์มาหน่อยทำไมนานาถึงเป็นยักษ์
ทำไมอ่ะ อืม สงสัยจัง เอ็นวิวนี่เขาทำเราหรือเปล่า หรือว่ามันตกลงมาเองวะทุกคน
จะบอกนานาเออว่าอะไรดีทุกคนลองคิดมาสิเพราะว่าอะไรนานาถึงเป็นยักษ์แป๊บนึงอืม
คิดนานนะ เพราะว่าอะไรเพราะ
ไม่รู้ว่าเออช่างมันเถอะตอบไม่รู้ไหม
ไม่รู้เอ้า
<laughs> เรารอคำตอบตั้งนานไงเฮ้ยผมโยน
เราอยากไปหาสัตว์น่ารักน่ารักอะเธอ
มีอ๋อ
ไปเปล่า
สัตว์น่ารัก
เธอไปกับเราเปล่า
ใช่ไหมนี่ทุกคนสัตว์น่ารักใช่ไหม
สัตว์น่ารักใช่ไหมใช่ใช่
มองที่เรา
คือเราแบบชอบสัตว์ที่น่ารักน่ารักอะแต่ว่าเราเกลียดหนอนมองที่เราอุ้ยคิมิโนโตริโกลินะแน่นอนอยู่แล้วอุ้ยรู้สึกเหมือนว่าอ๋อไม่ทำไมวะ
มองที่ มองที่เราว่าเราอ้วนนี่ครับทุกคนเรามันอ้วน
มองที่เราว่าเราอ้วน
ไม่ใช่น่ารักครับ
นี่มึงหลอกด่ากูปะเนี่ย อ๋อไม่ไม่ไม่โอเคโอเคโอเคอ่ะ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 โอเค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 
เฮ้ย
มองมองโอ้ยอ้วนก็อ้วนโอ้ย
น่ารักจะตาย
อ้วนก็ได้ค่ะ
หมายถึง
น่ารักจะตายใช่เห็นไหม
ไม่
เออตัวน่ารักจะตายเห็นไหม
ไม่ไม่ ไม่ไม่ยังยังพูดไม่จบหมายถึงแกะเออแกะน่ารัก
มันมันหมายถึงแกะ
อืมโอ้ย
น่ารักก็น่ารักเออแกะก็น่ารักก็ได้ค่ะ
เราเดินยาก รอก่อน
เราเดินยากเออเชื่อ
เออเอ้ยเดี๋ยวทุกคน
งั้นเราไปที่ที่มันแบบว่า
คลิปแกล้งนี่มาเออ
โล่งๆไหม
เอ้ย
เฮ้ย ยาอะไรอ่ะมาเอามาเอาอ่ะอ่ะ
น้ำยาน้ำยาทำให้สวย
อุ้ย เบลเลอร์เอาหาย
นี่ครับยาทำให้สวย
อุ้ยหายน้ำยาทำให้สวยไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันยิ่งเจ็บ
ยาทำให้สวย
ทำไมมันเจ็บวะเอาปลาไม่โดนซะด้วยเอา
ทุกคนมัน มันเปล่ามั่ว
เอา เออ
เออ
มันมันมันไม่น่าช่วยให้เราสวยขึ้นนะไม่น่านะอุ้ย
เออ อ้าวเหรอ อะไรครับ
กระโปรงนี่คือเขาเป็นชุดเก่านะคะทุกคนส่วนเราแบบตอนนี้เป็นชุดใหม่แล้วนะคะอัปเกรดอะย่อสิย่อย่อเขาย่อไม่ได้เหรอ
ทำไมอ่ะ อ๋อ อ๋อเหร อย่อแล้วย่อเออย่อแล้วย่อแล้วเฮ้ยจะแก้ไงเดีย
มันต้องย่อหรืออะไร อุ้ยอะไรอะแอปเปิลในมือเขานะคะ
นี่ผมลองอันนี้กัน
เรามีแอปเปิลทองไหมเราอยากได้มากเลยแอปเปิลทอง
รอแป๊บรอแป๊บนานา
คือเราไม่อยากจะตายเลยอะเราเราเรากลัวตายมาก
ไม่วางบล็อกยากอะทุกคนดูดิครับขอขอปรับเป็นตัวเองก่อนปึ๊บเฮ้ย
เฮ้ยเธอทำเราเหรอ เธอทำเราเหรอตอนแรกอะ
ผมจะเขียนผมจะเขียนว่าพี่เก้า
อ๋อหายไปไหนละ
นี่ครับโอเคไปไป
โอ๊ย
เฮ้ยนานาเดินมาพอดีมาแล้ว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 เอานา
ตายเสย มาแล้วมาแล้วโอเคโอเค
พี่ก้าวเป็นไงบ้างถามก่อนเออนี่เอาเอาเอาพี่ก้าวไปกันนี่พี่ก้าว
มา พี่ก้าว โอ้พี่ก้าวหน้าตาคุ้นๆนะเฮ้ยปิรันย่าไม่กัดเธอเหรอนั่นน่ะปิรันย่านะเว้ย
เออลองดูลองดูลองดู ไม่เจ็บ
รอดได้ไงก่อนทำไม
ให้มัน
ไม่เจ็บโอ้โห
นวดเท้า
ปิรันย่าแค่มากัด
สบายครับสบาย
ให้มันนวดเท้าเอาจริงปะคือเรากลัวปลาที่แบบอันนี้มากเลยอะอ่ะเราเสกพี่ก้าวมาก็ได้มา
ตอนนี้มันกัดเท้าอยู่ เสพี่ก้าว เออเร็วเร็วเร็ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
พี่ พี่ก้าว ทุกคนทำไม creeper ตัวเล็กอะเห็นเห็นผมปะอ่ะอุ้ยอันนี้นี่นี่พี่ก้าวพี่ก้าว
มีอะไรให้เราอีกไหมอุ้ยนี่ไข่แมวจริงๆด้วย
อ่าปรับพี่ก้าวก่อนครับ
โอ้ยอยากกินเนื้อแมวอ่ะมีไหม
เฮ้ยเอาพี่ก้าวก่อนพี่ก้าวก่อน
<laughs> เนื้อแมวอ่ะลองเสกแมวอุ้ย
เนื้อแม่ เดี๋ยวอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวผมปรับให้เป็นตัวเล็กก่อนดีกว่า
ไม่ใช่ว่ะ นี่มันไม่ใช่พี่ก้าว
เออ เราลดขนาดมันหน่อยแล้วกัน
เราเอาปิรันย่าไปเลี้ยงแมวไม่ได้หรอ
โย่
เฮ้ยเอ้า
<laughs> ทำไมตัวเล็กลง
ทำไมตัวเหลือแค่เนี้ย
จะได้เดินง่ายๆ
เอ้าเท่าเราหรือเปล่า
จะได้เดินง่ายๆครับจะได้เดินง่ายๆไม่ตัวสูงกว่า
อ๋อจะได้เดินง่ายอุ้ย โยโหตัวได้ด้วยอุ้ยยังโตแล้วอีกอะ
ไอ้เตี้ยนี่
มีปัญหาเหรอ
หมายถึงแมว
เอาไอ้เตี้ยเอาด่าเฉย
หมายถึงแมวหมายถึงแมว
ฮะ คิดว่าตัวสูงแล้วอ๋อหมายถึงแมวโอเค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 ได้ได้ได้
อุ้ยพี่ก้าวเต็มเลย
โอ้น้อง
เป็นไงบ้างครับ
ระวังเสกเยอะๆแล้วเดี๋ยวจะบักนะแมวมันชอบบักเว้ยทุกคน
อย่าฆ่าแมวทุกคนนะผมจะฆ่าแมวให้นานาดู
อุ้ย อุ้ยอุ้ยทำอย่างงี้ได้ไงอ่ะ
เอ้ามาดิมาดิมาดิ
เฮ้ย
ดูดูดู
แมวนะเว้ย
นี่นี่นี่
เฮ้ยทุกคนดูดิ
ฆ่าแมวฆ่าแมว ฆ่าแมวให้นานาแบบ
เฮ้ยดูเขาทำดิ
หดหูจังหดหูจังตาย
โอ้ อุ้ยอย่าให้ตีได้นะโอ้ยทุกคนดูไหนหมดแมวเอ้า
ให้หมด แมว เรา เราชอบ
ทำงี้ได้ไงอะ
เราชอบหมูครับก็เราชอบหมูฮะเข้าใจไหมนั่นนะเออ
จริงเหรอ
เฮ้ยอย่า
ฆ่า เราฆ่าเองมาแกล้งฆ่าแมวเราเลย
เราเรา เฮ้ยเราชอบวัว
มา เสกมาสิเราชอบวัวจริงเชื่อเชื่อเชื่อ
ใช่วัวน่ารักจัง
อุ้ยไม่กล้าฆ่าน้อง
น่ารักจุงเอ้ยน่ารักจังเอ้ยอย่า
น้องน่ารักจังใช่ใช่
อย่าตีอย่าตีอย่าตี
หมายถึงวัวเหรอ
ไม่ใช่วัว
ไม่ไม่อุ้ยอุ้ยต้องหมายถึงเราแล้วล่ะไม่ใช่วัวอุ้ยอุ้ยเขินรอเลยได้ไหม
หมาย หมายถึงเรานี่แหละ
อุ้ยเขินรอละหมายถึงเรานี่แหละอุ้ยก็ก็ก็ชมเราหรือเปล่าวะ
อุ้ย
ใช่ไหมเราคือคนเดียวกันหรือเปล่า
เอ้ ยโอ้โห
ใช่สิก็นานาเหมือนกันอันนี้สูงกว่าเราเหรอทุกคนคือตัว
ทุกคน สูงกว่าดิ
เหมือนจะเท่าเราแต่ก็ไม่เท่าอ่ะเฮ้ยเราอยากสูงบ้างอ่ะทำยังไงอ่ะ
สูงกว่า นี่เห็นไหมอ่ะกินนมกินนม
เราสูงบ้างไม่ได้หรอไม่มีแบบน้ำยาทำให้เราแบบสูงขึ้นเลยหรอแบบยาโพชั่นอะไรเงี้ย
อ่ากินนมเยอะกินนมกินนม อ่ะกินนม
นม
เออกินไปเดี๋ยวมันก็สูงเองอ่ะ
หืมดื่มมาทั้งชีวิตละ
อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะแกล้งนานาเลยนะทุกคน
หืม น่าจะไม่ช่วยให้สูงขึ้นเลยนะ
กินให้หมดแล้วกระโดด
เนี่ยไม่ช่วยเลยเอากินทั้งหมดโอเค
จะสูง
แล้วกระโดดได้ได้ได้
อ่ะหมดยังหมดยังหมดยังนานา
จะสูงได้เลยกระโดดแบบ
กินให้หมดก่อนนะครับทุกคนเออกระโดดทีเดียวพอ
เท่าไหร่ อุ๊ยเช้าเฉยตกใจ
อ่ะยังอ่ะยัง
น้องน่าจะช่วยทำให้เช้านะคะทุกคน
หมดยังโดดเลยเอ้า
หนึ่ง ไหนอะ
ไม่เห็นได้เลย
อ่ะหนึ่งอ่ะสอง
เออ เอ้าไม่เห็นได้เลยทุกคน
อ่ะสามสี่ห้าหกอ่ะเจ็ดอ่ะแปดเก้าสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้
ไม่เห็นได้เลย เฮ้ย นั่นไงสูงแล้ว
ย เย้ เฮ้ยตาย
<laughs> เป็นไงสูงขึ้นยังลองโดดดู
นั่นนั่นนี่มันจะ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 จำบูด
นี่ทำไมผมต้องตี เป็นไงสูงขึ้นยังทำไมไม่ตายวะ
จึบ อุ้ยเฮ้ยอย่างชอบอ๋อแต่กระโดดเองไม่สูงเหรอ
สูงยังสูงยัง
เศร้าจังเขาต้องตีเราก่อนนะคะแล้วถึงจะสูง
เรา อันนี้อันนี้อยากสูงใช่ไหม
อืมแต่ว่าสูงมากเลยเว้ยทุกคนสูงกว่าเขาอย่างเมื่อกี้
อ่าสูงสูงไปสูงไป
สูงกว่าโอ
เออ้
ยโอ้โหโอ้โหอย่างกับบินได้
เฮ้ยเอ้า
บินได้ไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วย
เออเราบินอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะลงเออ
สูงขึ้น
ลงมาเอง
เรื่อยๆเลย
นี่ครับเดี๋ยวผมจะมองอย่างเงี้ย
เอาลงมาเอง
เอาละครับทุกคน
มันลงไม่ได
นานาจะลงมายังไงลองคอมเมนต์ซิลงมายังไง
้ ให้ลงยังไงอ่ะขอร้องลงไม่ได้ค่ะ
คิด คิดดิคิดคิดคิดลงมายังไง
คิดคิดอ่ะคิดดิคิดคิดคิดเอ่อฆ่าตัวตาย
อ่า อ่า
ยังไงล่ะ
จะตายไงจะตายไงถามสิ
เอวิลเหรอไม่ได้ จะตายยังไงอ่ะเออนั่นสิตายยังไงอ่ะ
แต่ผมมีธนูนะครับ
จมน้ำก็ไม่ได้ไม่ไม่เหลืออะไรอ่ะ
นี่ไงเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ปึ๊บปึ๊บอุ้ย
เอา
อุ้ย
เอา
อุ้ย
เอาเพิ่งมาไม่แม่นธนูอะไรตอนนี้ล่ะ
เรา <laughs> เรายิงกะ
ยิงเราทีเดียวโอ้เรายิงกากเออเชื่อเชื่อ
โอ้ยทุกคน ยิงไม่โดนเลยทุกคนโอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน
<laughs> ตัวจริงก็ยิงกาก
โอ้ยเอาอีกเอาอีก
เอ้ย ทีเดียว
ฮึบ
เฮ้ย
เออ ตายหมดแล้วทุกคน
กำลังจะแซวว่าทำไมยิงกากโอเค
เฮ้ย
สถานะหายแล้วค่ะทุกคนเราลอยไปได้แล้ว
ไปหานานาดีกว่าปึ๊บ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 ปลาน้อยปลาน้อย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปิรันย่าโอ้โหยังตามมากัดถึงนี่เลยนะ
ปลาน้อยน่ารักทุกคนปลาปิรันย่านะทุกคน
น้องยังกัดได้อีกนะคะทุกคนอุ้ยดูดิ
ถามถาม
ปิรันย่าเคยเตือนแล้วหนึ่งเต็มเลย
ถาม ถามตรงๆนะเรานิสัยดีเปล่า
ถามตรงๆนะว่าไงเรานิสัยดีป่ะอุ้ยดีมากเลยใช่นานาต้องนิสัยดีอยู่แล้วแหละ
โอ้โหดีมาก จริงป่ะ
ใช่แล้ว
จริงป่ะ
จริงป่ะใช่
โอ้โหนิสัยดีมาก
ใช่เป็นนานาต้องแบบนิสัยดีมากๆอยู่แล้วเว้ย
อืออือ
ทำไมอ่ะ เอ้า
นิสัยดี
ฆ่าเราทำไมวะหัวร้อนแล้วนะ
นิสัยดี เฮ้ยนิสัยดีแปลกไงไงนานา
เราว่านี่มันไม่น่าใช่กันมันไม่น่าใช่นิสัยดีเว้ย
เอาเงี้ยเอาเงี้ยเอาเงี้ย
แต่ว่าเราขอ
เอาเงี้ยนานาเอาไปเอาไป
ขอดาบได้ไหม คือเราอยากฆ่าคืนมากเลยอ่ะเฮ้ยปีก
ตามเมา
เฮ้ยปีก
ตามเมาเอ้ยตามมา
ตามเมามาพอมามาโอเคเราบินไปแล้วนะคะทุกคน
ฮึบนี่ครับทุกคนโอ้ยมีปีด้วยอันนี้นี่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 
ไงต่อคะ อะไรอ่ะ
ตามมาเรื่อยๆนะตามมามาสามสองหนึ่งบินฮึบ
เขามีผู้มาให้ด้วยนะคะทุกคน
เดี๋ยวผมจะแกล้งนานาครับโดยที่นานาบินอยู่เลยของนานาจะหาย
นี่บินไปแล้วเก่งแล้วเห็นไหม
ตามมาเลยตามมาเออผมลืมถามเลย
ใช่ที่เราจากมาหรือเปล่านะใช่ที่เราฆ่าพี่นนท์ไหมก่อนไม่รู้ใช่อ่ะแฟมแฟม
ทำไมถึง ฮะอะไรนะฆ่าพี่นนท์
ว่าไง ฮะอะไรนะ อุ้ยอุ้ยชิบหายละ
เผลอหลุดพูดทำไมเฮ้ยนี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยึดของคืน
อุ้ยอุ้ยใช่ใช่ใช่เออเอาของหายหมดเลยอะไรอ่ะ
ฆ่าทำไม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 นี่สแปมด้วยสแปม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 
เฮ้ย เอา ฆ่าทำไมเอาเธอก็รู้ไม่ใช่หรอว่าพี่นนท์นิสัยยังไงอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวผมตอบแป๊บ
ดูสิเขาแกล้งเราแบบบ่อยนะเธอก็รู้ไม่ใช่หรอ
ดูดินิสัย <laughs> นิสัยดีมาก
นิสัยดีมาก
โอ้โห
แต่เขาแกล้งเธอตลอดนะ
ไม่เคยนะ
จะนิสัยดีได้ไงงง
ไม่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 เคยนะ
ไม่เคยเอ้า
เออ
จักรวาลไหนเนี่ยไม่อยากได้ปีกคืน
แต่ก็ฟาไหน ไปชุบพี่นนท์ก่อนเดี๋ยวให้ปีก
ขึ้นมา ไปชุบพี่นนท์ก่อนเดี๋ยวให้ปีกชุบยังไง
<laughs> หาหลุมศพ
ชุบพี่ไง ชุบพี่นนท์ยังไงอะ
หาหลุมศพ
เอาไปชุบกับแป้งอะเหรอแล้วก็ไปทอดเลย
เออ
หาหลุมศพอ้าวเฮ้ยเราจำได้จำได้เฮ้ยแต่จำวัดไม่ได้วัดไหนวะ
อ่า อ่าไป อ่าทุกคนครับเดี๋ยวเพไปหลุมศพกันครับหลุมศพนี่ไงอยู่อยู่นี่อยู่นี่
ฆ่าตัวตายได้ไหม เฮ้ยช่วยเราหาหน่อยสิ
ได้ได้ได้
ให้เขาช่วยหา
แป๊บนึงนะทุกคนคีย์บอร์ดผมพิมพ์ว่าเขาติดเจอละ
เจอละโอ้โหเร็วจัง
นี่ครับทุกคนถ้าเป็นหลุมหลุมศพดีซีโร่ครับ
ไหนไหนไหน หลุมแล้วล่าสุดเอออยู่ไหนอะ
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมไปอยู่ในนี้กันนี่
อ้าว
ปึ๊บ
บอกเจอแล้ว
เอ้า
เจอทิปหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยทางนี้อ๋อทางนี้นะคะโอ้ยนี่มันสร้างเนเธอร์นี่น่ะ
แป๊บนึง ผิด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  ไปครับทุกคน มาเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นดีซีโร่นะครับ
เอาของแล้วครับ
มาปึ๊บโอเคแล้วก็ ที พี มาหานะครับ ที พี นานามาตรงนี้
ทางไหนอะทุกคนโอ้เพื่อนวาร์ปมา
ปึ๊บ โอเคมาปึ๊บ
อ่ะขุดเลยแล้วกันทุกคนเฮ้ย
ไง
เฮ้ย
ไงนานาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิรันย่าปิรันย่า
โอ
ขึ้นก่อน้ขึ้นก่อนเอ้าอยู่นี่ไงพี่นนท์
นานาฆ่าพี่พี่เลยตายไงแค่นั้น
อุ้ย โอ้โหขึ้นมาสิ
ตายอยู่ไม่ได้ไม่ได้
ขึ้นมา โอ้โหขึ้นมาเหอะ
คือฆ่าทำไมแค่นั้นดู
เนี่ย โอ้โห
นี่ครับ
โอ้โห อะไรเนี่ย เอาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฆ่าทำไมวะฆ่าทำไม
เอ้า
ไม่ได้ครับฆ่าทำไม
โอ้โอ้โอ้อย่าพี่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 ไม่นะโอ้โหแล้วชื่อนานาได้ไงโอ้โหรู้เลยเนี่ย
เอ้า
ใครเป็นเฮ้ยเลยเนี่ยชื่อนานาเนี่ยโอ้โหพี่นนท์นี่หว่าตัวเมื่อกี้
เอ้า ลืมปิดชื่ออ้าว
ทำไมทำเงี้ย
ไม่ทำไมนานาทำงี้
โอ้ยช่างมันเถอะปิดคลิปเราไม่สนเราบ๊ายบาย
ไม่ไม่ไม่ทำไมทำงี้ตอนแรกอ่ะ
ก็ก็อยากฆ่าเฉยๆอ่ะ
ดูไปนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนนั้นก็โดนนานาจับได้โป๊ะตุ๊ดตุ๊บโป๊ะแตกนะครับทุกคนแต่นานาผิดจริงอันนี้คอมเมนต์มานานาผิด
โอ้ ไม่พิมพ์ว่าพี่นนท์ผิด
โอเคครับ โอเคครับทุกคนตามนั้นโอเคแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนานานะครับช่องผมไม่ต้องกดหรอกเพราะมันดังแล้ว
ถูกต้องไม่
นี่
ต้องกดหรอก
อุ้ยโอเคครับทุกคนฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องนานาด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะบ๊ายบาย
unsub ช่องนู้นมามาช่องนี้หมดเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย